รายการที่ 11 วันที่ 6 มกราคม 68 จ่ายชำระหนี้ค่าสินค้าและได้รับใบเสร็จรับเงิน จากบริษัทโอลาฟ รีเทล คอร์ปอเรชั่นจำกัด โดยตัดจ่ายใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ โดยจ่ายเป็นเช็ค ธนาคารกรุงไทย สาขาสุขุมวิท เลขที่เช็ค 7007201 ลงวันที่ 28 มกราคม 68 เข้าระบบ Procure to Pay คลิกจ่ายหนี้ค่าสินค้า คลิกเพิ่ม ใส่วันที่เอกสารเป็นวันที่ 6 มกราคม 2025 มาที่เอกสารอ้างอิง คลิกบริษัทโอลาฟ รีเทล คอร์ปอเรชั่นจำกัด ประเภทภาษี 7% แวตแยกนอก ใส่ เนื่องจากรายการนี้ชำระเป็นเช็ค กดเลือกเช็ค คลิกเพิ่ม ใส่เลขที่เช็ค 7007201 ใส่วันที่ทำเช็ค เป็นวันที่ 6 มกราคม 2025 วันที่เช็ค วันที่ 28 มกราคม 2025 ผู้รับ เป็นบริษัทโอลาฟ รีเทล คอร์ปอเรชั่นจำกัด รหัสธนาคารเช็ค กรุงไทย สาขาสุขุมวิท ขีดคร่อมตัวที่สอง ขีดหรือผู้ถือ จำนวนเงิน 16,500 บาท กดบันทึก กดเลือก ยอดที่ชำระ 17,655 บาท กดบันทึก